สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับอิสระ Channel นะคะ อยู่กับเอม อ่ะ วันนี้เราก็จะมาแกล้งเขาต้มกันค่ะ เราจะมาแกล้งว่าเราท้อง นี่ค่ะอิสระก็ส่งไปว่าต้มกูท้องนี่กูพูดจริงนะ กูตรวจแล้วมันขึ้นสองกับมึงก็พูดยังไงดี มันก็บอกว่าไปเอากับหมาที่ไหนวะ แล้วก็ต้องบอกกลับไปว่า ต้ม กูจริงจังนะเว้ย กูไม่พร้อม กูจะเอาได้ข่าววิ่งเร็วอ่ะ กูขำอ่ะ ใช่ ไอ้อีนุชป่ะ ดูดูดูอีนี่เร็วมากเลยนะคะอีนุชเราจะบอกว่าอะไรดี เอ้ยนุชกูจริงจัง กูจริงจังนะเว้ย กูท้องได้ประมาณ1 เดือนแล้ว กูท้องจริงๆ กูคิดว่ามันจะรักกู กูมีแฟนตอนไหนวะ กูคิดว่ามันจะรักกูอ่ะ มึงมันไม่ มึงมันบอกไอ้กูอะไรวะ กูขำอ่ะ มันรู้ว่าเราแกล้งเว้ยแต่มันสตรอเบอรี่ มึงไม่บอกให้กูเอาเด็กออก กูขำอ่ะ กูขำไอ้กูขี้จะลาเลยเนี่ย มึงดูคนในกลุ่มดิ กูจริงๆแล้วกูท้องขี้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ได้เฉลยนะคะ เฮ้ย มึง กูพูดความจริง มึง กูพูดความจริงนะเว้ย มึงขอพิมพ์ก่อนหัวเราะหยุดหัวเราะไม่ได้ เฮ้ยมึง กูพูดความจริง กูซื้อที่ตรวจครรภ์มาตั้ง2 อันแล้ว อยากไปเตรียมกับอีนุชอะไปเตรียมกับมันดีกว่า กับมันก่อนนะ นั่น นุช ช่วยกูหน่อย เอาแบบเสมือนจริงวันนี้กำลังคิดอยู่ อันนี้แก้มาแล้วมันจับได้พอดีไงเรากลับไปกันนะคะ กูซื้อที่ตรวจครรภ์มาแล้วนะเว้ย เขียนมั่วนะหัวเราะกัน มันขึ้นทั้ง4 อันคนเยอะตรวจกัน4 อันเลยอ่ะ มันขึ้น4 อันเลยอ่ะไอ้มันขึ้น4 ขีดกูไม่รู้กี่คนเนี่ยมันขึ้น2 ขีด2เดี๋ยวกูส่งให้ อุ้ยอนุใจเนี่ย เดี๋ยวกูส่งให้ จริงๆฉันไม่เคยเสียจริงนะคะ อันนี้แกล้งเพื่อน จริงๆอ่ะจะมาแคสเกม แล้วคนเนี้ยแบบอยู่ดีก็เกิดอาการอยากแกล้งเพื่อนขึ้นมา ก็เลยมาแกล้ง แล้วกูอ่ะ ไงดีวะ แล้วกูอ่ะคือแบบมึง กูทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ต้องบอกว่า ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ตั้งสติแล้วบอกแม่อีดอกอีดอกขอโทษค่ะ ไม่ก็พูดขำๆไงน้องค่ะพี่บอกแม่พี่โดนแม่ยำตีนแน่ค่ะน้อง มึง กูไม่พร้อม <laughs> กูจะหัวเราะกูจะร้องไห้ดีวะเนี่ยมึงจะยี่ก่อนมันตอแหลมากเลยนะคะดูความตอแหลของอนุสรานะคะพี่เอ็มแนะนำบอกแม่คุยกับแม่ดีๆแม่กูอย่าแม่กูบอกว่าถ้าผู้ชายรวยก็ไม่อยู่กับผู้ชายเลย <laughs> มีความแม่เร็วมากอะ
น้ำมาผ้าให้แม่ด้วยไปเลยดื่มน้ำ
<laughs> มึง อะไรต่อหนึ่งหนึ่ง แล้วกูแบบมึง <laughs> กูขำอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าในจริงๆกูกำลังหัวเราะอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วกูแบบมึงกูจะร้องไห้แล้วนะ <laughs> กูขำกูจะตายแล้ว <laughs> คือ กูไม่อยากร้อง <laughs> ตอนจบแล้วกูเฉลยแบบ <laughs> หมอน่ากลัว กูจะทำแท้งน้ำ กูจะเราจะเขียนว่าทำแท้งนะคะทำแท้งอย่างนี้ <laughs> แล้วก็บอกเราก็เฉลยทีเดียวนะคะ น้องกูขำทำไมวะ มา กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูอยากเฉลยอ่ะ กูขำอ่ะ กูกลัวหมอด่า กูไม่กล้าซื้อยาคุม อะไรป้าแคทเกมบูแบบหนึ่ง
ดูเข้าห้องน้ำ
เขาปิดประตูดิหนูแกล้งเพื่อนอยู่
อาบน้ำได้แล้ว4 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงหนูก็ขำอ่ะ
แม่มึงด้วย
เดี๋ยวไปให้กูไม่อ่ะกูไปกะกูไม่กล้าไปหาหมออ่ะมึง ดูความของเรานะคะความ <laughs> ขำอ่ะกูไม่กล้าไปหาหมอ หมอด่ากูอ่ะ กูจะซื้อยาคุมแดก เป็นกิโลกรัม เขียนก่อนซื้อยาคุมแดกเป็นกิโลกรัม เดี๋ยวขอเขียนกันคำเขียนยังไงว่ากูลืมอะเขียนอย่างนี้ โอเคกูจะซื้อยาคุมแดกเป็นกิโลกรัมเอาไงต่อวะ ไปเตรียมกับอนุสราดีกว่า ไปเตรียมแล้วก็ดีขำไม่ออกแล้วมึงไปบ้านมันมาออกกูได้กับมัน กูอะไรอะ กูอะไร กูท้อง2 เดือนแล้ว ดูเยอะมากกูท้อง2 เดือนแล้วมึง ทำไงดี ทำไมเร็วอย่างงี้วะ ดูเราต้องซีเรียสนะคะเราจะส่งเสียงไม่หามันกูก็ขำอยู่ทำไมดีคะขอคำใจแป๊บหนึ่งนะ มึง กูไม่รู้จะทำ <laughs> กูขำอ่ะเอาไปก่อนมึงกูขำเอาไป มึงคือกูซีเรียส <laughs> กูไม่ซีเรียสเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอทำเสียงก่อนขอคิดก่อนแป๊บนึงตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน มึงคือ กูเสียใจอ่ะมึง <laughs> มาแป๊บนึงนะขอเขียนแป๊บนึงส่งไหมส่งละจะได้ยินปะวะนี่กูพูดอะไรของกูนะกูสติแตกแล้วกูแกล้งกูแล้วกูขำเองอ่ะคือแปลกมากอ่ะ มึงกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วมึงกูเสียใจมากเลยนะเว้ย <laughs> กูขำอ่ะฟังเสียง
มึงกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะมึง กูเสียใจมากเลยนะเว้ย
วิเสียงมาหนึ่งปีก่อนเสียงโคตรได้ฟิลมากอ่ะเฮ้ยเลิศเลิศนะคะ เราผ่านการเล่นตุ๊กตาทองกูนี่เต็มตัวเลย มาต่อมึงกูร้องไห้แล้วนะ ขอคิดตั้งสติก่อนมึงกูร้องไห้แล้วนะ กูจะบอกแม่ตั้งสตินะคะพี่ยังมีการเชื่อกูอีกนะ กูขำอ่ะใครที่อยู่ในแชทนะคะมาเป็นบอกด้วยนะคะว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงนะคะโอเคเราขอขำแป๊บหนึ่ง <laughs> ถ้าตั้งสติตอนนี้ น้องบอกพี่ตั้งสติให้พี่ระงับอารมณ์การร้องไห้น้องจะรู้ว่าตอนนี้พี่หนักขำเยี่ยวจะลาดอยู่เลยเนี่ย สู้ๆอย่าท้อนะคะพี่ท้อนะคะน้องพี่ท้อนะคะน้อง พี่ท้องนะคะ โอเค อ่ะพี่น้องนะคะ พิมพ์ก่อน พี่ขี้ไม่ได้หลายวันแล้วค่ะจะเฉลยแล้ว พี่รู้สึก ไม่ไหวแล้ว อยากไป แล้ว อยากไปทำแท้ง ท่อประปากูไม่ไหลแล้วกูจะไปทำแท้งน้ำแล้ว กูจะเฉลยแล้วนะพี่ขอโทษค่ะกูจะเฉลยแล้วนะคะ โอเคขอตั้งสติก่อนนะคลิปนี้อาจจะดูออกมาแย่นะคะเพราะอีฉันนั่งขำทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะนั่งคิดตั้งนานว่าวันนี้จะแกล้งอะไรใครดี พี่รู้สึกปวดขี้มาก พี่รู้สึกปวดขี้ ปวดขี้มาก พี่ไม่ไหวแล้ว แทงน้ำพัง เดี๋ยวผมเฉลยเลยนะคะแทงน้ำพังแล้วค่ะ ถึงพี่ต้องทำแทง ไม่งั้น นั่นขอหยุดสติกันนะคะไม่งั้นพี่จะไม่มีน้ำประปาใช้ค่ะ แป๊บนึงไว้กูขำ ขอตั้งสติก่อนนะคะพี่จำให้มีน้ำประชาประปาใช้ค่ะ น้องต้องเข้าใจนะคะ แป๊บนึงประปากูเขียนปลาโหโลกเป็นอะไรที่เขียนเป็นอนุรักษ์ความเป็นรอเรือมากพี่จะไม่มีน้ำประปาใช้แล้วค่ะน้อง งั้นพิมพ์ต่อนะ <laughs> ขอขากเสลดก่อนนะ <coughs> พี่แบบ <laughs> ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายดิพี่แบบไม่อยากไปหาหมอ <coughs> ไปหาหมอนี่เลยวะหมอฟันเลยพี่กลัวเขาด่า เพราะว่าพี่ต้องเพราะพี่กลัวเขาด่าเลยดิวะพี่กลัวเขาด่าเพราะพี่ ยังขี้เพราะพี่ขี้ไม่ล้างตูด เดี๋ยว ขอขำนิดนึงนะพอพี่ขี้ไม่ล้างตูด แทงน้ำพัง แทงน้ำพังต้องเรียกผู้ชายมาช่วยทำต้องเรียกผู้ชายมาช่วยทำ <laughs> น่า ดูนะคะกูขำกับอนุสราแป๊บนึงนะคะขอไปขำกับอนุสราก่อนนะคะกูเฉลยแล้ว <laughs> กูเฉลยแล้ว อ้าวกูกดแล้วกูนะ ขำอ่ะขำที่ไปแกล้งคนอื่นแล้วก็เห็นมันจริงจังอ่ะ <laughs> ดูนุจราตอบนะคะ ไม่เนียนนะเพื่อนอีฉันเคยเล่นแล้วนะคะแต่อีพี่มันไม่เฉลยแบบนี้นะคะมาเฉลยอีกแบบค่ะ ว้ายลายชัดกูไม่เป็นไรหรอกโอเคปิดไว้ก่อน ขำ <laughs> อันนี้ส่งกันบ้านให้ดูนะคะทุกคน เสียงกระเซามากเลยอะตอนนั้นแต่รู้ว่าเป็นคนขำเป็นคนดีบ้าจี้มากดู เราก็ส่งสติกเกอร์ไว้ ขำตั้งแต่ตอนแรกอะ พี่รู้สึกว่าขี้มากพี่ไม่ไหวแล้วแทงน้ำพังแล้วพี่ทำแทงไม่ทัน พี่จะเห็นน้ำประปาใช้แล้วค่ะน้องพี่แบบไม่อยากไปหาหมอฟันเลยพี่กลัวเขาด่าพี่ไม่ล้างตูดแทงน้ำพังต้องให้ผู้ชายมาช่วยทำ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะไม่มีสาระอะไรเลยค่ะมีแต่ความแกล้งชาวบ้านชาวเมืองแล้วมานั่งหัวเราะอยู่คนเดียวนะคะคลิปนี้ฉันต้องเขียนวงเล็บบ้าๆแล้วก็เขียนมา38บวกอีกเพราะว่าฉันทำเรื่องที่แย่หนักมากเลยนะคะ <laughs> ลูกหัวสีทอง โอเคค่ะ ก็คลิปนะคะ ทุกคนจะได้ยินเสียงหัวเราะฉันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ได้รู้นิสัยลึกๆว่าฉันเป็นคนชอบแกล้งคนค่ะ แล้วก็ชอบเฉลยอะไรที่แบบปัญญาอ่อนมากค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้มันพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันคลิปแกล้งคนค่ะ เอาเป็นว่านะคะ อยากให้แกล้งใครอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็ขอบคุณคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ในการทำแกล้งคนมาเรื่อยๆ ชอบกดไลค์นะคะ ใช่กดซับ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อุ้ยขำอ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคน ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่ม LINE นี้นะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะ ทางคลิปโนนะคะ คลิปโนข้างล่างค่ะ อ่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอขำก่อน <laughs>